สินมั่นคง ย้ายค่าย ได้เบี้ยเดิม ได้ความคุ้มครองเดิมไม่ต้องตรวจสภาพรถ ข่าวแย่ๆเยอะมากเลย โดยเฉพาะข่าวบางอู่ไม่รับซ่อม จากประสบการณ์ช่วยลูกค้ามา 3 ประกันที่ปิดไป แนะนำเลย หาประกันใหม่เหอะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงชอบชีวิตชิวๆไม่ต้องรอให้ประกันหมดทำประกันใหม่เลยค่ะ เตรียมค่าเบี้ยไว้ค่ะ พี่จิ๋มมีผ่อนเงินสด 6 ถึง 12 งวด พี่จิ๋มมีข้อเสนอ Match เบี้ย คือพิจารณาให้เบี้ยเดิมและความคุ้มครองเดิมให้กับลูกค้าสินมั่นคง ประกันที่จะ match เบี้ยได้ตอนนี้นะคะ มีแอคซ่ากับอลิแอนสำหรับท่านที่สนใจ match เบี้ย รบกวนส่งเอกสารให้พี่จิ๋มดังนี้ 1. หน้ากรมธรรม์เดิม 2. ใบเตือนต่ออายุ ที่ทางประกันจะออกให้ลูกค้าที่ใกล้จะต่อประกัน ส่งเอกสารมาทาง inbox เลยค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ทั้งทาง inbox และคอมเมนต์ค่ะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ